วันนี้เฮามาแป๋งแกงอ่อมกิ๋นลำๆ กั๋นสักกำครับปี้น้อง แกงอ่อมแบบบ้านเฮาเมืองเหนือนะครับ วันนี้ได้จิ๊นงัวมานะครับ ส่วนใหญ่จะเป๋นเศษจิ๊นเนาะ นะ สูนกั๋นเนี่ยลำครับ ถ้าเป๋นจิ๊นล้วนๆ มันจะบ่ลำนะ ก่อนอื่นเฮาก็ไปเตรียมเครื่องเตรียมครัวเฮาก่อนนะครับ วันนี้พริกลาบเฮาจะตำคนเดียวเนาะ เครื่องก็จะมีหอมแดง พริกนะครับ กระเทียมนะ ข่า จะไคร้นะ คั่ว ตี้ขาดบ่ได้ก็คือมะแขว่นนะ อันนี้เฮาจะคั่วเองแล้วก็จะตำคนเดียวนะครับ นะ ตำ พอตำมันได้ตี้แล้วนะครับ มันก็จะเป๋นแบบนี้นะครับ เป๋นก้อนโจ๊ะโมะยะนะครับ นะ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปผัดน้ำมันแหมน้อยนะครับ หื้อมันส่งกลิ่นหอมๆ มานะครับ หอมของพริกลาบพริกคั่วของเฮานะครับ นะ เฮาใส่น้ำมันไปน้อยเดียวนะครับ นะ สูตรผมใส่น้ำมันน้อย นะ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเฮาก็เอาพริกลาบตี้เฮาตำไว้ตะกี้นะครับ นะ มาผัด นะ มาผัดกับน้ำมันของเฮานะครับ นะ ใจ๊ไฟอ่อนๆ นะครับ บ่ดีใจ๊ไฟแฮงนะครับ มันจะไหม้นะครับ นะ เฮาใจ๊ไฟอ่อนๆ คั่วเสร็จแล้วเฮาก็จะเอานะครับ นะ จิ๊นนะ ตี้เฮาเตรียมไว้เนี่ย เฮาซอยเฮาหั่นไว้นะครับ มาผัดนะ มาผัดก่อนนะ มาผัดกับตั๋วพริกลาบของเฮานะ หื้อมันเข้าจิ๊นก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ เอาหมอกมันสะเริ่มสะเริ่มนะครับ หมอกสุกแลบ่สุกแลนะครับ เสร็จแล้วเฮาก็จะเติมน้ำล้างครกลงไปครับ อันนี้คือทีเด็ดเลยนะปี้น้องเนี่ย ตั๋วจ้วยหื้อลำครับ น้ำล้างครกเนี่ย <laughs> เปิ้นว่าจะอั้นนะ เสร็จแล้วเฮาก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ หื้อมันท่วมจิ๊นของเฮานะครับ จะเติมนักน้อยเนาะ เพื่อเฮาจะใจ๊เวลาอ่อมนะครับ หรือว่าตุ๋นเนี่ย ภาษากลางเปิ้นจะว่าตุ๋นเนาะ นะครับ ใจ๊เวลาอ่อมนะครับ ใจ๊ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะ เพื่อหื้อจิ๊นมันเปื่อยนะครับ จากนี้เฮาก็มาเตรียมนะครับ เฮาเตรียมเครื่องปรุงของเฮานะครับ จะมีนะ ผงชูรส รสดี เกลือนะครับ นะ แค่นี้นะครับ แล้วก็ดีนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนมักนะครับ ใผมักขมก็เติมนะครับ นะ ตี้ขาดบ่ได้ก็คือเลือดกับเพี้ยนะ เฮาจะเอามาสูนกั๋นนะครับ อันนี้เฮามาตุ๋นได้ 2 ชั่วโมงแล้ว ได้ตี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะเอาเครื่องปรุงตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้มาใส่นะครับ เนี่ย เฮาจะใส่เลือดกับเพี้ยลงไปก่อนนะครับ หื้อน้ำมันเข้มข้นอย่างเงี้ยเนาะ เจ้มจ้นนะครับ เนี่ยครับ น้ำมันจะข้นคักแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปนะครับ แค่นี้เฮาก็คน คน คนครับ นะ โคเล โคเลนะ หื้อมันเข้ากั๋น เสร็จแล้วเฮาก็มาจิมาจิมผ่อนะครับ ว่ามันจับหรือว่าบ่จับนะ จ๋างเฮาก็เติมนะครับ นะ ถ้ามันพอดีแล้วเฮาก็พอแค่นี้นะครับ อันนี้ของผมได้ละนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลย เฮาก็จะใส่หมู่ผักหมู่ไม้ลงไปนะครับ มีใบมะกรูดนะครับ นะ หอมนะ ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ลงไปนะ เพื่อเพิ่มความหอมหื้อมันนะครับ เสร็จแล้วก็เตรียมนะ เติมดีลงไปนะครับ ใผมักขมก็เติมลงไปในหม้อนะครับ จะตักมาแล้วก็มาใส่ถ้วยเติมก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ นะ บ่ขัดศรัทธานะครับ